ภาษณ์ที่ไหน
ครับ สวัสดีครับพี่นิพนธ์ครับ
ว่าโห ออกมาเป็นพิธีกรเหรอ
ใช่ครับผมอืมผมรับพาร์ทไทม์ด้วยพี่ครับตอนนี้ต้องหารายได้เยอะๆครับผม
โอ้ดีมากเลย
พี่
ดีครับ
อ่า <laughs> พูดเล่น
ดีครับ
พี่
พูดเล่น
พี่มันใส่เสื้อแบบรีวายมาเลยอะเสื้อลายแดงอะพี่
โอ้ครับพี่พี่ผมไม่ได้ครับโฆษณาเขาเนี่ยพี่พูดแบรนด์เขา
ระวัง ระวังนะระวังจะเดินออกสถานีไม่ได้นะ
<laughs> ทำไมครับพี่
ถ้าเขาเจอเดี๋ยวสาวฉุดนะ
เสื้อแดง
โอ
อย่างรอเนี่ยอย่า
อ๋อ
้ย
งรอ
โอ้ยอิจฉาพี่นิพนธ์อิจฉาความหล่อ
เออครับ
ใช่
ยอมให้ฉุดก็ได้
ผมว่าจะไปเยอรมันไปทำสเต็มเซลล์ ลดอายุลงมาสักเหลือเท่าออกไง
อ๋อทำได้ทำเขาเรียกอะไร face off ป่ะ
อ่าเฟดออฟ
เออใช่ทำ face off
ครับ
ไม่ทำสเต็มเซลล์ข้างในเลยเปลี่ยนหมดเลย face off มันทำแค่ข้างนอกไงนี่ทำสเต็มเซลล์ด้วย
อ๋ออันนี้ปิด
อืมอ่ะ
อืม ครับ
ดิฉันขำนะคนแก่ก็อยากเด็กคนเด็กก็อยากแก่อ่ะ
อ่าอ๋องถามมันไม่ได้อ๋องถาม ไอ้อ๋องถามอ่ะ
อ๋องทำอะไรพี่นิพนธ์เชิญ
ครับ
อ๋องถามไปพี่ม่อนถามว่า
ให้
ครับ
ม่อนถามทั้งวันเลย
อ๋องเขาสิ
ครับตกลงตลาดจะเอาไงนะครับพี่นิพนธ์จะขึ้นหรือลงแกว่ง
อ่ะพี่พี่ถามเยอะ
sideway ขึ้นขึ้นลงลงมาทั้งสัปดาห์เลยครับพี่
อ่า ก็โดยวิธีของการกลยุทธ์ก็คือ ถ้ามันแกว่งเราก็ขึ้นขายลงซื้อนะฮะถ้าหลุด สี่สี่เจ็ดศูนย์หรือสี่หกเจ็ดเราก็ขายนะฮะ นะครับขึ้นผ่านพันห้าร้อยพันห้าร้อยห้าขึ้นไปวอลุ่มแบบนี้เราก็ขายอยู่ดี
อืม
มันมันตลาดมันเซ็ตไว้ว่าขึ้นขายลงขาย
อืม มันมันคือพี่พี่พูดง่ายนะแต่พอร์ตเรามันขึ้นมันขายก็ขายไม่ได้ลงซื้อก็ซื้อตรงไหนวะเนี่ย
อ่า ครับ
สมัยนี้ก็คือถือเงินสดไงครับ
ค่ะ ค่ะ
ถือเงินสดเนี่ยอย่างเมื่อเช้าซื้อ พี ทีแอล
ค่ะ
ไปไงเดี๋ยวก็ขึ้นไปง่าย
เออ
หุ้นตัวไหนใช่ก็ซื้อ
เออพอหุ้นขึ้นบอกว่าพี่นิพนธ์หล่อ
นะครับ คือไม่ได้พูดง่ายใช่ อ่าคุณก็รอสิถ้าคุณมีเงินสดคุณก็รอซื้ออาการปรับฐานของกลุ่มของกลุ่มอะไรนะของกลุ่มโรงไฟฟ้านะฮะก็รอซื้อนะครับคือตอนนี้ผมเรียนอย่างนี้คนพยายามที่จะไปเล่นหุ้นตามที่ตัวเองติด
ค่ะ
ตอนนั้นก็พยายามจะถามอ๋องถามนู่นนี่คือหุ้นที่ตัวเองติดนะ แต่เขาไม่เล่นนะ
อืม
แล้วมันจะขึ้นได้ยังไงเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะอยู่ในตลาดตัวนี้มีอยู่อย่างเดียวก็คือมีสองอย่างอย่างแรกก็คือว่าคุณไม่ต้องดูมันไปเลยนะครับเพราะว่าหุ้นส่วนใหญ่อะสมมติมันมีหกร้อยตัวมันเล่นแค่สามสิบ
อืม
โอกาสถูกหุ้นที่เราอยู่มันแทบจะไม่มีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย อีกวิธีทางที่สองก็คือว่าคุณขายหุ้นหมดเลยแล้วคุณก็ถือเงินสดอยู่แล้วก็เล่นเป็นรายตัวที่เขาเล่น คุณไปบังคับตลาดให้เล่นหุ้นที่คุณติดอยู่อะไม่ได้
อืม
ผมสรุปว่าแบบนั้นเพราะฉะนั้นในกลยุทธ์ของเราอ่ะเราถือเงินสดมาโดยตลอดนะครับผมว่าออกแนวทางเดียวกันออกก็ได้นำให้ลูกค้าขายหุ้นตลอดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะแบ่งเงินเป็นหุ้นใหญ่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ panic หรือถึงว่าเซ็ตลงไม่ถึง ร้อยจุด ผมก็จะไม่เข้าไปซื้อ เข้ามาซื้อเสร็จเมื่อรอบก่อนผมขายหุ้นใหญ่หมดแล้วผมไม่สนแล้วนะครับแต่ผมก็ยังจ้องอยู่คือหุ้นน้ำมันนะครับเชื่อว่าจะมี cycle ขึ้นข้างหน้าอยู่นะครับ
อืม
ขายแล้วติดตามลงมาจังหวะซื้อคืนยังพัวพันอยู่นะฮะแต่กลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยผมไม่พัวพัน นะครับผมขายแล้วผมขายเลยผมรู้ผิดก็ไม่เป็นไรผมก็มีหุ้นตัวอื่นอยู่ส่วนหุ้นขนาดต่อไปก็หุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้าก็เลือกโรงไฟฟ้าขนาดเล็กที่มีโอกาสเติบโตหาจังหวะซื้อเก็บสะสมนะครับระยะเวลา
ค่ะ อืม
สองถึงสาม ปีหุ้นนี้เป็นหุ้นที่สวนเซ็ตได้นะฮะ มันจะสวนได้นะครับ อ่าต่อไปก็กลุ่มโรงพยาบาลก็หาตัวดีๆที่มันขยายงานได้นะครับเป็นโครงข่ายนะครับ
ค่ะ
ส่วนตอนนี้ก็เล่นหุ้น cycle พี ที แอล ก็เป็นหุ้น cycle นะครับกำไรก็น่าจะโตดีนะครับแต่ต้องเราเข้าใจว่ามันเล่นเป็น cycle เวลากำไรมันโตมันโตดีนะอ่าแต่พอเวลากำไรมันแฟบมันแฟบเลยนะมันเป็น
วงจร
cycle นะ นะครับก็ต้องเข้าใจด้วยแต่ถ้าแถวนี้ผมคิดว่ายังต่ำอยู่นะครับ
วงจร อืมยังต่ำอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ไปนั่นแหละตอนนี้เราอาจจะมีหุ้นอยู่แค่ตัวเดียว
อื
<laughs> ที่เราไม่มีไงเราเราไม่จำเป็นต้องไปแบกหุ้นไว้ถูกไหมครับ
ม ค่ะค่ะค่ะ
ส่วนเขาจะสู้กันรบกันยังไงไอ้ไร ฝรั่งจะทำยังไงอะไรเงี้ยก็เรื่องของฝรั่งนะฮะกองทุนจะขายหุ้นออกมายังไงก็เรื่องของกองทุนนะฮะ
ค่ะ
เราก็ดูเขาทะเลาะกันไปนะครับผู้ใหญ่เราก็จะมีปตทที่เราตามอยู่นะครับ
อืม
ที่ลงมาแรงๆเราก็ซื้อขึ้นไปเราก็ขายถนนเนี้ยนะครับหุ้นขนาดกลางเราก็จะมี True มีแจ๊สมีอะไรพวกนี้นะครับก็ True ตามเจ็ดบาทซื้อละทยอยซื้อนะฮะเดี๋ยวขึ้นไปเจ็ดบาทห้าสิบเราก็ขายไป
ค่ะ
อ่าพวกนี้มันซื้อวอลุ่มเยอะๆได้นะครับ
อืม
หรือแจ๊สเราก็ถือต่อไปแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรกับมัน นะครับหรือถ้าคิดว่าอีกเดือนนึงมันไม่ขึ้นขายไปก่อนเอาเงินไปทำอื่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เนื่องจากว่าเราอะจะพอร์ตเป็นสัดส่วนเป็นสิบส่วนนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะมีวินัยในการบริหารเงินของเรานะฮะ
ค่ะ อืม อืม
ให้ผ่านไปให้รอดไปในภาวะแบบนี้ไปให้ได้
ค่ะ
บางภาวะที่หุ้นขึ้นมาก็จะมีหุ้นน้อยลงไปเรื่อยๆในภาวะที่หุ้นลงมาเราก็จะมีหุ้นเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
เป็นระบบแบบนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปไปไปสอนให้ฟังนะว่าทำยังไงนะฮะ
อืม อ่า ซื้อผิด
ตลาดหุ้นมันไม่มันไม่ใช่แบบว่ามันไม่ได้เป็นขาขึ้นนะฮะ
อืม
แล้วบางตัวที่มันอยู่ในพอร์ตเราบางทีมันทิ้งดิ่งปั๊บลงไปโอ้โหเจอไปแต่ละตัวบางทีนะ
อืมอืม
คืองงไปทั้งพอร์ตเลยฮะเขาขึ้นกันไม่ขึ้นยังลงอยู่อ่าผมยกตัวอย่างใครมี
อืม อืม
ไอ ที ดี อยู่ไม่ขึ้นแล้วก็ยังลง นะครับใครมีหลายตัว
ครับ
ซี เอส เอส ไม่ขึ้นก็ยังลงนะฮะใครมี ไอ เอฟ เอ ไม่ขึ้นก็ยังลงอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
มันมีหลายตัวเพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือเราจะเห็นแล้วว่าพอร์ตส่วนใหญ่เจอแจ็คพอตลงมากกว่าขึ้นนะครับ
ค่ะ อืมแล้วอ๋องเห็นด้วยพี่นิพนธ์ไหม
ครับ
พี ที แอล อ่ะที่ขึ้นมา
พี ที แอล ก็มาทั้งกลุ่มนะครับ เอ เจ ก็เมื่อกี้มีคนถามไปก็ดูกรอบบนก่อน สิบสาม บาท
อ่าแล้ว
ตอนนี้แบบคือเห็นเร็วๆขึ้นไปเราต้องต้องแบ่งขายบ้างอะตลาดมันไวไง
อ่าได้
นี่พี่นิพนธ์เขาเพิ่งแนะนำเมื่อเช้าเอง
ครับก็ขึ้นมาแล้วไงพี่สีเขียวแท่งเบลเลอร์เลยจะไม่ขายเหรอ
คือคือคือต้องแนะนำนิดหนึ่งคุณม่อน
เอ้า
เออ
ผมแนะนำมาตั้งแต่หกบาทครั้งแรกนะครับ
เอาหกบาทเอายืนยันหก
เออ
ตอนนี้ตอนนี้
บาท
เนี่ยพี่
ผมแนะนำครั้งที่สองเพราะมันเข้าสามไง
อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
พอมันเข้าสามอยู่แล้วก็ผมก็เชื่อว่ามันเป็นห้านะครับผมก็เชื่อว่าแถวแถวสิบ
ครับ
เป็นห้าป่ะ
ห้าบาทติดแน่นอน
อ๋อพี่เขามองนี่เป็น
ไปถึงว่า long term นะ
สี่ นี่
เออ
แต่ถ้าสิบสามบาทเนี่ยถ้าผ่านไปเนี่ย
เป็นห้า อืม อ่า
สิบสามสิบห้าบาทมันเห็นถ้าผ่านสิบห้าเนี่ยมันวิ่งไกลเลยไม่ถึงว่ากำไรมันจะออกมาแบบเฮ้ยโตไตรมาสสามไตรมาสสี่พวกนี้เวลาเล่นเล่นไม่กี่เดือนห้าหกเดือนนะฮะแต่ขึ้นแรงนะเพราะกำไรมันแรง
ดูให้หน่อยนะสี่ห้า อ๋อพี่ ตรงไหนที่พี่มนมองว่าจบสี่ที่บอกว่าสี่แล้วจะไปห้าของพีทีแอล
เนี่ยตรงนี้ใช่ไหมครับพี่
อ่ะพี่
อันนี้สองสามอยู่กำลังเบรกสองมาเป็นสามไง
อ๋อนี่สองนี่
ใน
เออ
นี่สองนี่สามเป็น
daily chart เนี่ยเออ
อ๋อ
สาม
ใช่ใช่
อ๋ออ๋อ อ๋อแล้วเป็น
เราไปดู week เนี่ยอย่างนี้แล้วก็อ๋องกดให้ดูเลย week นะ
อ่า
week นะ
week
กดวิ
ครับอ่า week
divergence divergence สามที ทั้งกรอบ เล็กกรอบ
Divergent
week week ครับพี่อ๋อตรง
ใหญ่
เออ
อ่า divergence สามทีใช่กราฟ
นี้เหรอ
week อะ divergence สามทีเลย
ครับ
ทั้งคลื่นใหญ่คลื่นเล็ก
อ่า
divergence หมดแสดงว่า reversal ใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ
อ่าครับ
แต่ไม่พอมันมัน divergence อีกอาร์
พี่นิพนธ์มองเป็น reversal นะคะ
เอสไออ่ะไปดูแล้วมันกลับไหมล่ะ
อืม
อ่าคราวนี้เปิดงบดูงบวันนี้แค่หกเดือนอ่ะกำไรกำไรสี่ร้อยล้านนะฮะ
อ่าดูพื้นฐานด้วย มีกำไรละ
ครับ
ทั้งที่รายได้ลดแต่กำไรโตอ่ะ
อืม
ปกติหุ้นรายได้ลดเนี่ยกำไรต้องลดนี่กำไรได้ลดกำไรโตแสดงว่า price มันขึ้นถูกไหม
ค่ะ ค่ะ อ๋ออ๋อนั่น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 
อ่าโอเค
อืม
อาจารย์นิพนธ์สอนเลย
ไหมล่ะ อันนี้เราเราไม่ได้ให้ซื้อหุ้นแบบมั่วๆนะ
ครับ
เราให้ซื้อหุ้นแบบว่าดูทั้งหมดเลยแล้วครบหมดเลย
ค่ะค่ะ สัญญาณกลับตัวที่พี่นิพนธ์พูดถึงนี่ตรงตรงไหนนะคะที่เป็น reversal
นะครับ ก็ reversal มาเลยนะครับอ่าเราไล่ดูนะครับของมันอ่า
ตรงรอบเนี้ยไงครับรอบเนี้ยที่ลงมาใช่ไหมครับพี่
ของ อ่าโอเค นะฮะ
อืม
นะครับ
อืม
มันเนี่ยก็คือตั้งแต่ลงมาเลยนะนะลงมาแบบ
อ่าที่เตี้ยติดดินอ่ะเออเออนั่นแหละ
เอ่อระเนระนาดมาเลยนะฮะ
จากสี่สิบหกบาทอ่ะ มัน
อืม
อ่านะครับ
เปล่าน้อง
มาดูนะครับ
มันเหรอมันเลยนะ
อืม
พี ที แอล นะฮะ
อ่าครับ
อ่านะฮะมาดูมันก่อนแล้วไม่ได้รีบไปไหนนะฮะ
มัน
จะเห็นว่าลงมาแล้วนะครับตรงบริเวณราคานะครับ
ค่ะ นอนมากเลยนะ ห้าปี
สิบเอ็ดบาท สิบเอ็ดบาทสิบสี่ตังค์อันนี้แล้วนะครับ
ค่ะ
อาร์ เอส ไอ ก็จะอยู่ที่ สามสิบจุดเจ็ด นะฮะ
ค่ะ
หลังจากนั้นลงมาตรงโลนะครับของตรงนี้นะครับ อ่า ลงมาโลที่นะครับหกบาทเจ็ดตังค์สิบเอ็ดบาทก็หกบาท
ค่ะ
อืมตรงนี้
แต่ อาร์เอส ไอ ยกขึ้นนะครับ สามสิบสี่จุดแปดห้าเห็นไหมครับ
สงสัยแกมั่งเปล่าอ่ะ
อันนี้คือ monthly chart ถูกไหมครับ
สงสัยแกบ้าง
ยกขึ้นก็คือว่ามันเนี่ยแล้วนับขึ้นก็คือครบ ขึ้นลงครบฮะห้าคลื่นอันนี้เป็นคลื่นขาขึ้นนะครับกำลังจะขึ้นต่อไปนะฮะอันนี้เราไปดู
ค่ะ
week ต่อนะฮะแสดงว่ามัน divergence เนี่ยแสดงว่าลงมานานมากนะครับแล้วก็ราคาแถวนี้ก็ไม่มีใครขายมาดู weekly chart นะครับ ดูนิดหนึ่งดูราคาที่ลงมาครั้งแรกนะครับ แล้วตัว week ทำ low นะฮะ นะครับก็คือบริเวณที่แปดบาทสามสิบเอ็ด นะครับ อาร์ เอส ไอ ก็อยู่ที่สิบสามนะครับ ลงมาอีกทีทำ low นะครับที่นะครับ ที่เจ็ดบาทแปดสิบหกนะครับราคาทำ low นะฮะ อาร์ เอส ไอ ยกขึ้นนะครับ
อืม
ลงมาอีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้าย confirm อีกทีหนึ่งราคาลงมาหกบาทนะฮะ อาร์ เอสไอ
ค่ะ
ยกขึ้นคือมันยกแบบมันทำ อาร์ เอส ไอ แบบว่า เขาเรียก divergence สองครั้งนะหลังจากนั้นก็ทำ convergence ขึ้นมาแสดงว่าเป็นคลื่นหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเป็นคลื่นหนึ่งแบบนี้ก็คือจะต้องผ่านให้ได้ที่บริเวณสิบสี่บาทสามสิบนะถ้าผ่านได้ก็จะไปแรงนะครับ
อืม
อืม
ตอนนี้ถ้าดูของวีก็คือทำสามกำลังทำสามสี่กำลังจะทำห้านะครับถ้าหุ้นตัวไหนมีห้าขึ้นแสดงว่าเป็นคลื่นหนึ่งขาขึ้นหมดแล้วนะฮะ
อืม
อ๋อ
อันนี้อธิบายให้ฟังนะครับ
อืม
อ่ะอ่ะ
ครับ
สงสัยอะไรไหม พี่เลิกแล้ว
ครับ
สงสัยเดี๋ยวพังปูเดี๋ยวพังปูอาเชิญอ๋อง
ก็ถ้าอาจารย์บอกว่าอันเนี้ยจะเป็นคลื่นห้า
อืมอืม
นะครับกำลังทำฟอร์มคลื่นห้าก็คือหนึ่ง impulse สอง
ใช่ ใช่
สาม สี่ ห้า target ประมาณสิบสี่บาท
อ๋อพี่อ๋อง
สิบ
อ่าใช่
มองสิบสี่บาทค่ะพี่
สี่บาทก่อนเลยสิบสี่บาทเป็นคลื่นห้าใช่ไหมพี่ของใหญ่ของหนึ่งใหญ่
สิบสี่บาทคือคือหัวนี้ต้องบอกของก่อนหัวหัวสิบสี่นะ test ไปครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ
เทสแล้วใช่ไหมโอเค
ครับใช่
test ไปครั้งหนึ่งแล้วย่อลงมาที่ที่สิบบาทนะฮะเพราะฉะนั้นการวิ่งขึ้นไป
อืม
test ครั้งนี้จะผ่านสิบสี่บาทนะฮะซึ่งก็จะมีแนวต้านย่อยๆอยู่ที่ประมาณสิบห้าบาทแปดสิบนะครับเพราะฉะนั้นสิบสี่บาทครั้งนี้ผ่านเลยนะฮะ
อืม
เพราะว่าครั้งแรกไม่ผ่านอยู่แล้วครั้งที่สองต้องครั้งที่สองนี่ถ้าผ่านถ้าผ่านเป็นเรื่องใหญ่ถูกไหมครับ
เทสไปแล้วใช่ไหม
เพราะว่าเป็นตัวที่เป็นคลื่น X A B C อันนี้เป็นปีครั้งสุดท้ายก่อนที่ถ้าผ่านไปก็คือจะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นของดาวชูรี่ใหญ่นะครับคือดาวชูรี่มันเลยนะ
ค่ะ ค่ะอ่า
แต่ว่ากำไรต้องตีลังกากลับไปแรงๆนะฮะ
อืมค่ะ
ครับ
อันนี้มาดู daily chart นะครับดูการเทรดนะ
พี่คะ
ดู
ครับ
อ่า daily chart จะเห็นว่า
เดี๋ยวมีกรพัฒน์ต่อพี่นะคะพี่
ใช่ไม่ daily chart ก็จะเป็นหนึ่งสองสามสี่เราจะทำห้าเพื่อจบหนึ่งนะเพราะน่าจะจบที่สิบห้าก็ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิบห้า
ค่ะอ่าสิบห้าบาทอ่ะ
ครับ อืม
ใช่
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ก็ประมาณขึ้นห้าใน
อ่า
ประมาณนั้นใช่ขึ้นห้าของขึ้น
ตอนนับตั้งแต่ขึ้นหนึ่ง
day นะฮะ
อืม
อืมที่ลงมา
ก็คือครบหนึ่งแล้วก็ลงมาทำสองใหม่นะฮะ
ค่ะค่ะ
ครับ
อ่ะ
ทำนองนั้นนะฮะ
อืม
โอเคอ่ะต่อไปแซดเลยนะคะพี่
ตัวชาติก็เป็น sideway อยู่ก็เหมือนเดิมพูดเหมือนเดิมเก้าสี่ศูนย์เก้าหกศูนย์
อ่ะเหมือนเดิมนะอ่ะขอขอยังไงก็ให้ซึมซับเข้าสมองทีละวันทีละวันซับเข้าไป
ลงมาย่อลงมาเก้าสี่ศูนย์ เก้าสี่สามลองนะฮะ ถ้าหลุดเก้าสามแปด stop loss ก็ตามนะฮะกลยุทธ์นะครับเด้งขึ้นไปข้างบนขอบบนนะครับก็คงเป็นเก้าห้าศูนย์ปิดไปเก้าหกศูนย์ปิดผ่านเก้าหกศูนย์ก็ ลองไปน้อยๆนะครับก็ขึ้นไปก็ไปได้ไม่ไกล
อืม อ่าฮะ
volume ตลาดไม่ได้
อืม
support volume เป็น sideway อยู่แล้ว
อ่า
ฝรั่งไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องทำให้ขึ้นขึ้นช่วงนี้นะครับ
ค่ะค่ะ ส่วนทางด้านทองคำแล้วคะพี่
ส่วนทองคำก็หลังจากที่ลงไปตามแนวรับที่เราให้เมื่อวานหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดนะฮะ
อืม
ก็ลงไปหนึ่งสามหนึ่งหกตอนนี้ก็ rebound กลับขึ้นมานะครับแต่ต้านก็กลับมาเป็นหนึ่งสามสามหนึ่งขึ้นไปก็ปิดไป
ค่ะ
นะครับใครลองหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามเท่าไหร่นะครับหนึ่งสามสามหนึ่งก็ปิดไป เดี๋ยวย่อลงไปใหม่หนึ่งสามเจ็ดลองใหม่นะครับหรือถ้าจะเป็น short ลงมาจากหนึ่งสามสามหนึ่งก็ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ
อืม
ใครเล่นสองขาเป็นก็ได้แต่เราเล่นสองขาบางทีกลางคืนเรานอนนะฮะ
ค่ะ
เราก็ยังดู weekly chart เป็นตัวคุมของการเล่นในการเข้าทำหรือกลยุทธ์อยู่นะครับ
ทองคำ
คือไม่ถึงว่าซองติดยังติดได้อยู่อ่ะหลุดพันสองหลุดพันสามก็ stop loss ไปจบแค่นั้นเอง
อืม ค่ะอ่ะ ก็ครบถ้วนนะเดี๋ยวพี่นิพนธ์สอนพรุ่งนี้กลับ
ครับผม
ครับ
ถึงบ้านยังคะพี่
ถึงแล้วจะอยู่บ้านแล้ว
นานนานนาน
อืม
เนี่ยวัยรุ่นเขาจะไปเที่ยว
ไม่ใช่ไม่สบายเป็นหวัดเป็น
ผู้ใหญ่เขาอยู่บ้านเห็นเปล่า
เตรียมเตรียมตัวสอนพรุ่งนี้
หวัดอยู่แล้วพรุ่งนี้จะต้องพูดทั้งวัน
เตรียมตัว
เออ
ใช่ไหม
สอนต้องรักษาสุขภาพให้
ใช่
เราก็ต้อง
แข็งแรง
พักผ่อนต้องมาออกกำลังกายเก็บเนื้อเก็บตัว
โอ้โหเห็นไหมฟิตฟิต
ครับ อืมอืม
ใช่
ฟิตแอนด์
ฟิต
ไหม
ฟอร์ม
จะได้พูดได้ตลอดใช่ไหมพี่พรุ่งนี้ทั้งวันเลยเหรอครับสอน
ใช่ ผมพูดทั้งวันนะออกนะมันไม่ใช่ง่ายเนาะ
โอ้ครับ ครับ
อืมฮะ
พูดแล้วคุมควบคุมคนเยอะๆมันไม่ได้พูดง่ายหรอก
เข้าใจเลยพี่ ครับใช้พลังเยอะใช้พลังเยอะ
อืม
โอ้โหใช้เวลาเยอะมาก
ใช่ใช่
อืม
ครับ
นะครับ
อ่าอ่าท่านที่จะไปเจอพี่นิพนธ์พรุ่งนี้ก็แปดโมงเช้าเนาะสะดวกก็มากันแต่เช้าก็ได้นะฮะ ก็เสื้อผ้าหน้าผมเตรียมด้วยอากาศแปรปรวน
ก็ วันเสาร์ก็ไปเร็วหน่อยแล้วกันเพราะ วันเสาร์ส่วนใหญ่ตอนเช้ารถมันติดนะ
ใช่ใช่วันเสาร์รถติดด้วยเนาะ
แต่ฝนเนี่ยไม่น่าจะเป็นอุปสรรคนะ
ค่ะค่ะ
นะครับก็นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินมาก็ได้นะครับ
เอ่อกางร่มมีเสื้อกันฝนเสื้อหนาวนิดนึงด้วยนะเวลาเข้าโรงแรมแล้วหนาวกัน
กางร่มมาเลยมา อืมครับ อ่าต้องเอามาแน่นอนที่นี้
เออเออนะพี่นิพนธ์ก็เอาเสื้อคลุมไปด้วย
สงกรานต์จะพร้อมมาเอาตัวมาเอามา
อ่าฮะ
พอร์ตมาใครมีพอร์ตติดนะฮะเดี๋ยววันที่ยี่สิบหกเนี่ยเดี๋ยวไปทำให้ใครติดพอร์ตมาเดี๋ยวทำคลินิกให้โอ้คลินิกนี่เหนื่อยมากนะ
อ่า ไอชอบไอชอบสอนอืม อืม ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีกิจกรรมนั่นคือเดี๋ยวเราไปคุยกันพรุ่งนี้กิจกรรมพวกเขา
เออผมเหนื่อยมากผมเหนื่อยมาก
บอก
ครับ
เออ
แหมแหมทำบุญอ่ะพี่บอกว่าทำบุญแล้วจะหน้าเด็กไงก็ทำเยอะๆดี
เออเออ ไม่ใช่อยากหน้าเด็กไม่อยากหน้าแก่
ฮะ โอ้ย
พอคิดดูน้องแต่ละคนเนี่ยมันจะตามไอ้อ๋องเนี่ยไปไหนก็อ๋องไปไหนก็ปิงมันปิ้งปิ้งหมดแล้วก็ต้องทำตัวให้วัยรุ่น
คิด เออมันปริ้งปริ้งหมดนะเด็กผม
ปิ๊งโอ้โหพี่
อืม มันยังวัยรุ่นทุกคนเนี่ย
ปิ๊งปิ๊ง
เด็กทุกคนปริ้งปริ้งไอ้ลอกอะ
ไอ้ปิงไอ้ลองเนี่ยมันก็ยังปิ้งปิ้งหมดเออเอสเนี่ยมันก็
รับประทานกันทั้งนั้นอะ
โอ้วัยรุ่นหมดเลยใช่ไหมเราแบบเฮ้ยกลายเป็นป๋าได้ไงเราก็ต้องทำตัวให้เล็กๆลงมาหนุ่มๆหน่อย
เออ เฮ้ย
วัยรุ่นอาจจะน้อยบุคลิกก็วัยรุ่นใช่ไหม
เออโอ้ยเสียงหวานอยู่นะบุคลิกวัยรุ่นเห็นไหมพี่เขาเสียงหวานได้อยู่นะเออ
เออ ครับ อื ม
อ่ะได้เดี๋ยวไปเจออีกรุ่นหนึ่งอกรพัฒน์ในช่วงหน้าต่อไปนะพี่ขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ ค่ะก็เป็นรายละเอียดของ